ก็กราบสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะฮะสำหรับ FC และ KFC ทุกท่านครับผมวันนี้กลับมาที่เกมนี้ครับเกมแปะครับผมวันนี้กันตั้งใจมาเล่นเบ็ดต่ำๆเอาสัก4บาทแล้วกันเนาะเอาสัก4บาทครับผมทุนมาที่ 20,000 บาทเดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วการจะใช้ทุนไม้นี้อยู่ที่200บาทนะฮะการซื้อ future นี้ไปดูกันนะฮะ เริ่มกดไปครับ scatter โอ้โหสวยครับมา5ตัวครับ10คูณ8อย่างนี้การขอหมุนเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันครับผมเริ่มที่ตัวคูณครับหมุนตัวคูณไปรอบแรก นิดเดียวพ้นดำไปนิดเดียวครับอีกทีนึงแล้วกัน หมุนดอกนี้กันเป็นคนชอบหมุนสลับบนล่างบนล่างนะฮะล่างล่างบนบนนะฮะอันนี้แล้วแต่ความ ถนัดแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลนะครับผมมาขอคูณ14ได้ไหมดอกนี้ มาสวยครับผมมาอีกหนึ่งทีครับคูณ16ได้อยู่ไหมเบรกโอ้โหยังได้อยู่ขอตัวคูณหน่อยเอ้ยขอตัวหมุนนะฮะตัวทีขอตัวหมุนนะครับโอ้โหสวยงามรอดไป14หมุนครับ ตัวคูณยังพอได้ครับช่องดำมันเล็กลงทุกทีสวยครับอย่างนี้การขอดันตันเลยนะฮะ ดันตันไปเลยครับผมคูณ20งดงามพระราม8เอาไปเริ่มเลยครับผม14คูณ20ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับหมุนแรกดอกนี้หมุนไปโอ้โหกบมาครับกบคูณ20มาแล้วดอกแรกกันมาแล้วครับผม กวักเข้ามาก่อนเท่าไหร่ครับเนี่ยดอกนี้ครับผม160บาทเก็บเข้ากระเป๋าก่อนครับอีก40บาทเราจะ คืนทุนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผมไม้2โอ้โหกบมาอีกแล้วครับผมดอกนี้160บาท สวย โอ้โหไม่ธรรมดาครับโอ้โหกบทอง2ดอกติดครับผม มาอีก160ครับที่เหลือคือกำไรนะทุกคนดูดีๆนะฮะที่เหลือคือกำไรนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับผม หมุน3สวยครับฉาบดอกนี้ไหลมาประทัดสวยได้เอด้วยดอกนี้ไหลต่อไหมลูกเจต่อไปโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ไม้นี้มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วฮะ ปล่อยไหลไปปล่อยไหลไปดูฮะได้เท่าไหร่ดอกนี้โอ้โหขึ้นไปครับ150แล้ว160ขึ้นไป380บาทสวยโอ้โหดอกนี้กำไรแล้วฮะ กำไรครับผมมาดูฮะหมุนต่อไปครับไป ดอกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ดอกนี้ก็ยังครับ หมุนต่อไปไฟเริ่มไม่สะบงครับผมโอ้โหซองแดงสวยฮะตัวจีนอย่างนี้แปะแจกซองแดงฮะนิดหน่อยไม่หวือหวาแต่ว่ารู้สึกครับ10ดอกนี้มาขอต่อฉาบสวยครับสวยงามพระราม8ต่อเจมาดอกนี้โอ้โหประทัดแถวหนึ่งไม่มาครับโอ้แต่ว่าดูดอกนี้ครับไหลไปทั้งหมด เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ อีก176 บาทเอาเรื่องครับอย่างนี้ คุยกันยาวนะแปะนะอย่างนี้นะคุยกันยาวครับผมเอาไป หมุนต่อครับ วนไปอีกหนึ่งหมุนนะฮะ ไหลมายังครับ ดอกนี้โอ้ย scatter scatter ฟรีในฟรีจัดให้หน่อยฟรีในฟรีจัดให้หน่อย มายังครับแถวสุดท้ายว่ามา เรียบร้อย หงอยครับอย่างนี้หงอยฮะโอ้โหนึกว่าแปะจะใจดีแจกฟรีในฟรีครับ ประทัดดอกนี้สวยได้เคมาด้วยซองแดงมาไหมแถวหนึ่งเอไปก่อนมาซองแดงแถวหนึ่งซองแดงหนึ่งมาแล้วโอ้โหได้คิวครับโอ้โหแล้ววายอยู่ซะแถวหลังเลย โอ้โหอีกนิดเดียวครับ10แถว3ไม่เป็นไรดอกนี้ครับเราก็ยังควักกำไรเก็บใส่กระเป๋ามาอยู่ครับผม เท่าไหร่ครับดอกนี้300ถึงไหม300ถึงไหม200 บาทครับ เอาเรื่องอยู่นะ กำไรครับกำไรเน้นๆเลยฮะ ไปครับผมดูอีก หนึ่งหมุน หนึ่งหมุน เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับเงินรางวัลรวมกันจะได้เท่าไหร่ครับ กำไรครับผมลงทุนไป200 บาทครับได้มา 1,108 บาทถือว่ากำไรครับไม้นี้เอาเป็นว่าวันนี้มารีวิวเกมไม่เท่านี้ก่อนนะครับผมกับ ค่ายนาซาไทยครับผมวันนี้กันไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ